หลังจากที่เราติดตั้งระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เข้า username password นะครับ ก็เข้าไปที่ admin นะ admin รหัสก็ 123 นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบ พอเข้าสู่ระบบแล้วครับ ก็มาที่ ข้อมูลพื้นฐานก่อนครับไปที่ข้างบนสุดก็คืออาจารย์บุคลากรนะครับ อาจารย์บุคลากร แล้วก็กด ลบทิ้งได้นะ ตรงนี้เรากดลบทิ้งได้เดี๋ยวจะลบให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของแอดมินแล้วก็ของคนที่จะเป็น คนที่ดูแลให้ยืมนะครับให้ยืมแล้วก็คืนนะครับ ก็สามารถเพิ่มจากตรงนี้เลยนะ กดเพิ่ม นะเพิ่มเข้ามา สมมติว่าเพิ่มนะครับ รหัส 001 แล้วกันนะครับ ใส่ชื่อนะครับ ชื่อนาย ซ่อมเก่งแล้วกันนะครับ อยู่ แผนก ช่างกล ตำแหน่ง หัวหน้าห้อง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มแอดมินนะครับ คนที่สามารถอนุมัติ ไม่ใช่อนุมัติสิ สามารถ ขอยืมนะครับ เป็นผู้เข้าระบบเพื่อขอยืม ได้นะครับ ใส่ username กับ password ลงไปครับ เรากดบันทึก นะครับ ก็จะมีตำแหน่งหน้าที่เดียวกับแอดมินนั่นแหละนะครับ ตำแหน่งหน้าที่เดียวกับแอดมิน ต่อมาเป็นชั้นเรียนนะ เป็นชั้นเรียน เห็นไหมเพิ่มเข้ามาแบบนี้ชั้นเรียน ก็เพิ่มชั้นเรียนเข้าไปนะครับ มันก็จะมีแค่ปวช กับปวส ถูกไหมครับ สมมติว่าเพิ่มปวช ไปเป็นสก นะครับ 65-1 อะไรเงี้ยว่างไปแล้วก็กดบันทึก นะครับ ก็จะได้ชั้นเรียนแบบนี้เข้ามา นี่สก 65-1 จะกดแก้ไขก็ได้นะครับ แต่ต้องควรแก้ไขก่อนที่เราจะเพิ่มสมาชิกในห้องเข้าไปนะครับ /1นะครับ ก็กดแก้ไขได้ บอกแล้วว่าต้องแก้ไขให้เสร็จสิ้นก่อนที่เราจะเพิ่มสมาชิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะ ก็มาที่สก 65-1/1 นะ เราก็มาที่เพิ่มนักศึกษา นะครับ เราก็กดเพิ่ม นักศึกษาลงไปนะครับ เช่น 1001 นะครับ ชื่อนาย เขียวแดง นะ เรากดบันทึก ก็กด เพิ่มนักศึกษาลงไปนะครับ นายดำ ม่วง เสร็จแล้วเนี่ยก็ รายชื่อนักศึกษาแต่ละคนเนี่ยก็สามารถดูได้ว่า อะไรที่ยังไม่คืนอะไรที่ขอยืมลงไปนะครับก็กดที่ชื่อนักศึกษาคนนั้นได้เลย นะครับ นี่กดแบบนี้ได้เลย กดย้อนกลับก็จะกลับไปที่เดิมนะครับ ต่อไปก็เป็นประเภทเครื่องมือนะครับ อันนี้ตั้งไว้เป็น A B C นะครับก็กดลบได้นะลบทิ้งไว้ก่อน เราก็ตั้งประเภทเครื่องมือครับเช่นเครื่องมือวัด นะครับเราก็กดแก้ไขได้นะ อาจจะเป็นเครื่องมือวัดทั่วไป ต่อมาก็เป็น เครื่องมือวัดไฟฟ้า นะครับก็บันทึกลงไป นะแบบนี้ เสร็จแล้วก็เป็นที่อุปกรณ์นะก็ ลบทิ้งได้ลบต่อมาเราก็มาเพิ่มอุปกรณ์นะครับ เราก็กดเพิ่มเลือกภาพอุปกรณ์สมมติว่าอันนี้เป็นเวอร์เนียนะอุปกรณ์นี้เราจะเพิ่มเนี่ยเป็นเวอร์เนีย เสร็จแล้วก็ใส่รหัสอุปกรณ์นะครับเช่น A นะ A001 ชื่ออุปกรณ์นะ เลือกประเภทเครื่องมือวัดทั่วไป ราคา 1,500 มีทั้งหมด100 อัน อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็กดบันทึก ตัวนี้ก็เพิ่มลดสต็อกได้นะครับตรงนี้ ทีนี้ตอนแอดมินมาขอเบิกใช่ไหมครับก็กดขอเบิกอุปกรณ์ นะครับก็บวก1เข้าไปนะครับ เบิกให้ใคร นะครับก็เลือกเบิกให้นี่เลย กดยืนยันการเบิก ก็เบิกสำเร็จ ตอนที่มาขอคืน นะครับก็กดในเขียวแดงมาเห็นว่าขอคืนก็กดแสดงข้อมูล นี่ครับก็กดรับคืน ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะตอนมาขอเบิกนะ ก็กดบวกไปที่1นะครับ ว่าเบิกให้ใคร เบิกให้ไดดำนะครับไดดำม่วง นะครับก็กดยืนยันขอเบอร์ไป มันก็เหลือ99อันเห็นไหมพอมาขอคืน ก็กดแสดงข้อมูล เรากดรับคืน ประมาณนี้นะ อุปกรณ์ก็จะเป็น100เหมือนเดิม ถ้าแบบนี้ก็จะเร็วกว่านะ แล้วก็จะง่ายใช้งานง่ายกว่า เช่นเบิกทีเดียว 50 เบิกทีเดียวห้องเลย 40 อัน นะครับ คนที่ดูแลการเบิกเนี่ยก็คือนายเขียวแดง นะนายเขียวแดงเนี่ย เป็นคนเบิกเดี๋ยวเอาไปนะ ก็ไปเลย 50 อัน เบิกทั้งห้องเลยกดบวกเข้าไป 50 อัน เห็นไหมก็จะมีอุปกรณ์ที่ขอเบิก 50 อัน นะครับ แล้วก็ยืนยันการขอเบิก ก็ให้นาย แดงเขียวเนี่ยเป็นคนขอเบิกยืนยันเข้าไป คราวนี้ก่อนขอคืนเนี่ยก็มาที่ขอคืนนะ อันนี้มันคืนไปแล้วมันก็จะไม่ขึ้นนะ ก็จะไม่ขึ้นอะไร นี่ก็จะมีรับคืน 50 อัน เห็นไหมมันก็จะสะดวกกว่านะ มันก็จะสะดวกกว่า อันนี้ก็เป็นประวัติการเบิก พอมาที่ขอคืนอุปกรณ์นะ ว่าถ้าคืนเสร็จเรียบร้อยแล้วหมดแล้วเนี่ย ให้เราคลิกคำว่ารับคืนทั้งหมด นะครับ ก็จะเป็นการให้รับรู้ว่าเฮ้ยของเนี่ยถูกคืนไปทั้งหมดแล้วนะ ครับ ประวัติการเบิกเนี่ย นะครับ ประวัติการเบิกเนี่ยก็จะเห็นว่า ถูกยืมไปวันไหน เบิกโดยใคร นะครับ เบิกให้ใคร แล้วก็คืนเมื่อไหร่นะครับ สถานะคืออะไร แล้วก็สามารถ Export เป็น Excel ได้ หรือว่า Print ออกมาได้นะครับ นี่แบบนี้